พระวรสารด้วยท่านนักบุญมัทธิว เวลานั้น พระเยซูเจ้าตรัสแก่บรรดาศิษย์ว่า ท่านทั้งหลายจงอย่าสะสมทรัพย์สมบัติบนแผ่นดินนี้เลย ที่นี่ทรัพย์สมบัติทั้งหลายถูกสนิมและตัวขโมยทำลาย ถูกขโมยเจาะช่องเข้ามาขโมยไปได้ แต่จงสะสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์เถิด ที่นั่นไม่มีสนิมและตัวขโมยทำลาย ขโมยก็เจาะช่องเข้ามาขโมยไปไม่ได้ เพราะทรัพย์สมบัติของท่านอยู่ที่ใด ใจของท่านก็จะอยู่ที่นั่นด้วย ประทีปของร่างกายคือดวงตา ดังนั้น ถ้าดวงตาของท่านเป็นปกติดี ร่างกายของท่านก็จะสว่างไปด้วย แต่ถ้าดวงตาของท่านไม่ดี ร่างกายของท่านก็จะมืดไปด้วย ฉะนั้น ถ้าความสว่างในท่านมืดไปแล้ว ความมืดจะยิ่งมืดมิดสักเพียงใด ข้อคิดจากพระวรสาร สมบัติในชีวิตของเรามีหลายประเภท ทั้งทรัพย์สมบัติคือ ทรัพย์สินเงินทองของมีค่าต่างๆ และรูปสมบัติคือ รูปร่าง หน้าตา ผิวพรรณ และอื่นๆ ซึ่งจะเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา และสุดท้าย คุณสมบัติคือลักษณะนิสัยและคุณงามความดีต่างๆ ซึ่งไม่เสื่อมสลายและไม่มีใครเอาไปจากเราได้ ในพระวรสารวันนี้ พระเยซูเจ้าเตือนเราว่าอย่าสะสมทรัพย์สมบัติในโลกนี้ ซึ่งไม่จีรังยั่งยืน แต่จงสะสมทรัพย์สมบัติในสวรรค์ ซึ่งแท้จริงแล้วก็คือคุณสมบัติที่ดีในชีวิตของเรานั่นเอง